สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Beyond Wealth Daily นะคะ ที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุน รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดย Beyond Strategy Wealth Team ค่ะ จากกลยุทธ์การลงทุนที่เราแนะนำตั้งแต่ช่วงสิงหาคมจนถึงกันยายนที่ผ่านมานะคะสำหรับการ Buy on Dip เมื่อก็คือซื้อเมื่อย่อนะคะ เนื่องจากว่าภาพตลาดรวมของอเมริกาค่ะ ตัวเป็นลักษณะที่เรียกว่า soft landing ประกอบกับปัจจัยบวกหลักๆ ก็อย่างเช่นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงเนี่ยทำให้เม็ดเงินค่ะ ไหลกลับไหลกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นค่อนข้างมากนะคะ ในทิศทางเดียวกับตราสารหนี้ค่ะ ซึ่งจาก Fund Flow ล่าสุดนะคะ เราก็จะพบว่าเม็ดเงินค่ะยังคงไหลเข้าตลาดหุ้นและมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือตลาดหุ้นของอเมริกานั่นเองนะคะ ซึ่งเน้นการลงทุนทั้ง growth และก็ value นะคะ ก็อาจจะเรียกได้ว่า blended นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ flow ก็ไหลกลับเข้ามาที่ตลาดหุ้นในเอเชียเช่นกันนะคะ แม้ว่าจะน้อยกว่าสหรัฐนะคะ แต่ก็ถือว่าเริ่มมีความน่าสนใจค่ะ และจาก net flow นะคะทำให้เรามองว่าการลงทุนในตลาดหุ้นค่ะยังคงน่าสนใจจนถึงปลายปีนี้นะคะ รวมถึงตราสารหนี้ด้วยนะคะ โดยสัดส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมากกว่าตราสารหนี้เล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับ Fund Flow ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ต้องบอกว่าเม็ดเงินค่ะก็ไหลกลับเข้าไปใน global equity มากถึง เก้าแสนล้าน แล้วก็ big cap นะคะมากถึง หกแสนล้าน ซึ่งก็สอดคล้องกับมุมมองของ Goldman Sachs ด้วยค่ะ ที่ก็ส่งสัญญาณว่าตลาดเนี่ยเป็นขาขึ้นนะคะ โดยประเมินว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปีนี้ค่ะจะปิดที่ระดับ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ หรือมี upside อีกประมาณที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยปัจจัยบวกหรือว่า tailwind ที่สำคัญก็คือการ buy back นั่นเองนะคะ ที่เชื่อว่าจะเห็นการ buy back เพิ่มเติมในไตรมาสสี่นี้นะคะ ด้วยมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดสอง trillion นะคะ และปีนี้ค่ะก็มีการ buy back ไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะใน Big Cap ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Nvidia Apple Google Meta แล้วก็ Wells Fargo นะคะ ซึ่งคิดรวมเป็นน้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการ buy back ในปีนี้ ก็เลยทำให้เชื่อได้ว่านะคะ เอส แอนด์ พี มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ซึ่งก็ได้คำนวณจากสถิติย้อนหลังด้วยนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ โดยผลตอบแทนเฉลี่ยของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมถึงประมาณ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีที่มีการเลือกตั้ง แล้วก็ผลตอบแทนค่ะ อาจจะปรับตัวสูงได้มากกว่านี้นะคะ โดย upside มากสุดก็อยู่ประมาณที่มากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยทำให้เชื่อว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ จะจบปีที่ระดับ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ปิดบวกนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน Russell สองพัน ปรับตัวบวกค่อนข้างชัดเจนนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้น Nvidia ค่ะ ซึ่งเป็นหุ้นของกลุ่ม Semiconductor นะคะ ก็ปรับตัวบวก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดันให้ Semiconductor เนี่ยบวกมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นำมาซึ่งการจับตาการประกาศ earning ในวันนี้นะคะของ TSMC ค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาก็มีการประเมินว่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นนะคะ โดยกำไรขั้นต้นเนี่ยจะขยายตัวมากถึง ห้าสิบ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในรอบ หก ไตรมาสนะคะ โดยราคาหุ้นค่ะ ก็เห็นการฟื้นตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดในเดือนสิงหาคมแล้วด้วยนะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนทำ all time high ณ ปัจจุบันค่ะ กลุ่มชิปค่ะเป็นกลุ่มที่นักลงทุนให้ความสนใจค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากว่ามีโอกาสเติบโตค่อนข้างสูง อีกทั้ง Nvidia ค่ะ ที่กำลังจะ launch เอ ไอ chip ขั้นสูงนะคะ อย่างตัวของ Blackwell ในช่วงปลายเดือนนี้ ประกอบกับ demand ค่ะ ที่ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทำให้ Semiconductor ค่ะ ยังเป็นอีกกลุ่มที่น่าสนใจเข้าลงทุนนะคะ เมื่อมีการย่อลงมา และจากที่อัปเดตไปเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็จะพบว่า เอส เอ็ม เอช ค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ Semiconductor ในอเมริกานะคะ ก็มีโอกาสที่เป็น positive มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนก็ส่งผลให้ return ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โนมูระค่ะ ประเมินว่า TSMC ค่ะ ถือว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่า เอ เอส เอ็ม แอล นะคะ ทำให้เชื่อว่าผลประกอบการค่ะจะออกมาดี แล้วก็ดึงให้ sentiment การลงทุนใน Semiconductor เนี่ยกลับมาได้อย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ค่ะ earning ก็มีการประกาศในกลุ่มธนาคารนะคะ โดย Morgan Stanley ค่ะ ก็มีการประกาศ earning ออกมามากกว่าคาดนะคะ กำไรถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ราคาหุ้นเมื่อคืนนี้บวกมากว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ในมุมมองการลงทุนนะคะ ในกลุ่มของ value stock เนี่ย ก็ถือว่ายังได้ประโยชน์เช่นกันนะคะ เช่นเดียวกับกลุ่ม growth stock นะคะ ท่ามกลางเศรษฐกิจที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า soft landing ประกอบกับ fund flow ค่ะ ที่เราเห็นว่าเป็น blended port นะคะ จึงมองว่ากลุ่มธนาคารค่ะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับกลุ่ม growth นะคะ โดย index ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นจากนี้จนถึงปลายปีเช่นกันค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ แข็งค่าขึ้นจากการ price in เรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ที่มีจะมีการประชุมอีก สอง ครั้งที่เหลือเนี่ย ดอกเบี้ยอาจจะลดลงอยู่ประมาณสักครั้งละ ยี่สิบห้า basis point นะคะ รวมกันที่ ห้าสิบ basis point อีกทั้งโอกาสของ Trump ค่ะ ที่จะชนะจะชนะนะคะ ใน swing state ถือว่าค่อนข้างมาก และก็การประชุมของ อี ซี บี ในวันนี้ค่ะ ที่เชื่อว่าจะเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่ ยี่สิบห้า basis point ซึ่งก็สอดคล้องกับตามที่เราอัปเดตไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา วันอังคารที่ผ่านมานะคะ ว่าเศรษฐกิจยุโรปอาจจะฟื้นตัวได้ไม่ค่อยดีนะคะ ก็กดให้ อี ซี บี จำเป็นต้องลดอัตราดอกเบี้ย ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรค่ะ เห็นการอ่อนค่าลงก็ส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะ มีการฟื้นตัวเล็กน้อยค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ เบรนท์ยืนที่ เจ็ดสิบสี่ เหรียญ หลังจากที่อิหร่านค่ะ ก็รายงานว่ามันมี oil leak หรือว่าการรั่วไหลของน้ำมันค่ะ ใกล้กับ Key Terminal นะคะ ก็แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวของราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะเห็นยังไม่เห็นการสัญญาณการฟื้นตัวนะคะ เนื่องจากว่า demand จากจีนเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาท่ามกลาง supply ก็ยังคงอยู่ในระดับสูงค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปมีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยในขณะที่เอเชียเช้านี้ก็อาจจะเห็นการปรับตัวผสมผสานนะคะ โดยนักลงทุนก็ให้น้ำหนักกับตัวเลข จี ดี พี ของจีนที่จะประกาศในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่ง consensus ก็ชี้ว่าจะเห็นการขยายตัวมาสำหรับ จี ดี พี นะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาส สาม ถือเป็นการขยายตัวน้อยที่สุดนะคะ ตั้งแต่มีนาคม สองพัน ยี่สิบสาม ก็ต่ำกว่าเป้าหมาย สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน เก้า เดือนแรกนะคะ ส่วน Industrial Production ค่ะ คาดว่าจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ เพิ่มขึ้นมาที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ Retail Sale เพิ่มขึ้นมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ก็ถือเป็นการเร่งตัวขึ้นจาก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้ค่ะ Fixed Asset Investment ค่ะ ชะลอตัวลงมาที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Property ค่ะ ยังคงหดตัวที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็เห็นการฟื้นตัวเล็กน้อยจากการหดตัวก่อนหน้าที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันค่ะ อัตราการว่างงานคงที่ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ข้อมูลอ่ะโดยรวมอาจจะยังดูไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะคะ ประกอบกับการส่งออกที่ชะลอตัวมาลงมา แล้วก็แรงกดดันด้านเงินฝืดนะคะ เพราะ ซี พี ไอ ออกมาดีแต่ว่า พี พี ไอ ยังไม่ฟื้นนะคะ ก็ทำให้เชื่อว่าการประชุมสภานิติบัญญัติระดับสูงของจีนในช่วงปลายเดือนนี้หรือว่าต้นพฤศจิกายนค่ะ อาจจะเห็นการอัดฉีดเพิ่มเติมทางการคลังนะคะ หรือว่าการออกบอนด์ที่เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของจีนให้เป็นไปตามเป้าหมายในปีนี้ให้ได้นะคะ ดังนั้นค่ะการลงทุนในจีนค่ะเรายังคงแนะนำเป็นการเน้นเก็งกำไรในระยะสั้นต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ